วันนี้ป้าไลมาโรงพยาบาลพี่น้องค่ะ ป้านีก็กลับแล้วจ้านะคะ วันนี้มาโรงพยาบาลบางพลีนะคะ ต้นไม้ฟ้าครึ้มเลยค่ะวันนี้ฟ้าฝนจะตกหรือเปล่าเนี่ย นะคะ วันนี้คนเยอะมากพี่น้องนั่งรอยาขอรอเอายาเป็นชั่วโมงเลย <laughs> นะคะ เนี่ยโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยคนมันเยอะเนาะ พอโรงพยาบาลของหลวงก็อย่างเงี้ยพี่น้องตามธรรมชาติเนาะใครก็อยากมามันต้องไม่ต้องเสียเงินเยอะพี่น้อง นี่ค่ะในหลวงของเรานะคะ ดูดอกไม้พี่น้องค่ะอะไรจะกลับบ้านแล้วค่ะ ดูดอกไม้พี่น้อง รถเยอะมากค่ะพี่น้องเห็นไหม มาโรงพยาบาลบางพลี รถเต็มเลยเนี่ยดอกไม้ ติดสบายพี่น้องจะกลับบ้านแล้วค่ะนะไม่ได้กินข้าวเช้าเลยนะคะ รถเยอะรถเยอะค่ะรถเยอะ
ตอนนี้เราไม่เป็นหรอกพี่เราจะเป็นตอนนอน
นะคะ
ตอนนอน
เยอะมากเยอะมากนะคะแม่ค้าขายของ เที่ยงแล้วค่ะพี่น้องมาแต่เช้า8 โมง มาถึงนี้9 โมงไงตอนนี้เที่ยงบ่ายแล้วค่ะเนาะเที่ยงบ่าย วันนี้ยังไม่ได้ทำอะไรเลยข้าวปลาไม่ได้กินเลยค่ะเนี่ยมาหาหมออย่างเงี้ยถึงไม่อยากมากันนะ อะไรนี่ไม่อยากมาเลย <laughs> ไม่ต้องไปเป็นอะไรนะคะเลย เสียเวลานั่งรอค่ะ รอนานมากพี่น้องรอนานมากเนี่ยโรงพยาบาลนะเครื่องบินนะเครื่องบินมาพี่น้องค่ะ นะ รอนานเลย เที่ยงกว่าแล้วนะคะ ไรกลับบ้านแล้วจ้าวันนี้ป้าไรมาโรงพยาบาล มาขอยาหมอไปทา อะไรไม่เป็นอะไรหรอกค่ะแค่ปวดหลังนิดหน่อยนั่งนานมากเกินไป เอายาไปนวดพี่นะ ขอยาไปนวด กลับบ้านแล้ว รถเยอะมากค่ะเนี่ยนะคะออกจากโรงพยาบาล ไปตลาดฝั่งโน้นนะคะรถเยอะนะคะ